สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Volley Talk TH นะครับก็กลับมาเจอกันเป็นประจำนะครับเราก็จะนำเอาเรื่องราวของวอลเลย์บอลมาร่วมพูดคุยกันนะครับ วันนี้อยากพูดถึงข่าวดีนะครับของทางวงการวอลเลย์บอลของเรานะครับเนื่องจากว่าทางศบคนะครับก็ได้มีการประกาศผ่อนปรนนะครับในมาตรการล็อกดาวน์ในระยะที่ 3 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งข่าวดีของวอลเลย์บอลก็คือเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับตอนนี้ทางรัฐบาลอนุญาตให้กีฬาวอลเลย์บอลนะครับสามารถเข้ามาฝึกซ้อมได้นะครับแต่ยังห้ามแข่งขันนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยได้ฝึกซ้อมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับตามที่ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยมีความต้องการพอสมควรเลยนะฮะในก่อนหน้านี้เดี๋ยววันนี้มี2เรื่องมาร่วมพูดคุยกันนะครับก็คือเรื่องของทีมชาติไทยรวมไปถึงเรื่องของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกด้วยนะครับเริ่มกันที่เรื่องของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกจะทำการแข่งขันในระหว่างวันที่ 21 ถึง 30 กรกฎาคม ซึ่งเป็นรอบ final นะครับก็จะเล่นกันที่เดอะมอลล์บางกะปิซึ่งสำหรับการแข่งขันรอบ final นี้นะครับจะแข่งขันกันในอีก1เดือนข้างหน้าหรือว่าเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับการแข่งขันในช่วงเวลานั้นนะครับสโมสรต้องมีความพร้อมนะครับในการที่จะได้ลงสนามฝึกซ้อมเป็นระยะเวลา1เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อที่จะได้มีการเตรียมตัวแล้วก็เตรียมร่างกายของนักกีฬาก่อนลงทำการแข่งขันซึ่งพอทางภาครัฐนะครับได้มีการประกาศให้กีฬาวอลเลย์บอลสามารถลงสนามฝึกซ้อมได้นะครับทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ได้มีการแจ้งไปกับทุกๆสโมสรนะครับให้แต่ละทีมนะครับวางแผนของการฝึกซ้อมมานะครับแน่นอนว่าแต่ละทีมจะต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยของนักกีฬารวมไปถึงเรื่องของ social distance นะครับหรือว่าการรักษาระยะห่างเป็นหลักนะฮะนั่นก็คือการฝึกซ้อมนะครับที่ภาครัฐเขามีการแจ้งเข้ามาก็คือซ้อมได้ไม่เกิน10คนนะฮะต่อ1ครั้งนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการฝึกซ้อมนะครับก็จะต้องมีการแบ่งทีมออกเป็น2ฝั่งนะครับฝั่งละกี่คนก็ได้ที่ไม่เกิน10คนนะฮะอันนี้แต่ละทีมก็ต้องมีการวางแผนงานเข้ามาแล้วก็ส่งให้กับทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยแล้วก็ทางสมาคมเนี่ยก็จะยื่นไปทางการกีฬาแห่งประเทศไทยแต่ละสโมสรมีการวางแผนแบบนี้มีการซ้อมแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวลงทำการแข่งขันในไทยแลนด์ลีกรอบ final ที่จะเปิดฉากขึ้นในเดือนกรกฎาคมเท่ากับว่าตอนนี้นะครับแต่ละสโมสรสามารถวางแผนได้เลยแล้วก็สามารถลงฝึกซ้อมได้ตั้งแต่วันที่1มิถุนายนเป็นต้นไปส่วนแต่ละทีมนะครับจะมีการวางแผนยังไงจะมีการเรียกเก็บตัวฝึกซ้อมยังไงอันนี้ก็แล้วแต่นะครับส่วนเรื่องของวันแข่งขันนะครับคือตอนนี้เนี่ยกำหนดไว้ก็คือวันที่ 21 ถึง 30 กรกฎาคมก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถึงช่วงเวลานั้นนะครับทางภาครัฐยังไม่ได้มีการผ่อนปรนนะครับหรือว่ามีการปลดล็อกเรื่องของการแข่งขันกีฬานะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนมันก็จะแข่งไม่ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการประกาศกลับมาซ้อมก็น่าจะถือว่าเป็นข่าวดีของแต่ละทีมนะครับที่อย่างน้อยนะครับเชื่อว่ามันน่าจะมีข่าวดีต่อมาในอนาคตอันใกล้นี้นะครับนั่นก็คือสามารถประกาศให้มีการแข่งขันได้นั่นเองนะครับขณะเดียวกันนะครับทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้มีการเรียกตัวนักกีฬาเข้ามาฝึกซ้อมกันตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผ่านทางรูปแบบออนไลน์นะครับนั่นก็คือให้นักกีฬา มีการซ้อมทำร่างกายกันอย่างเดียวนะครับยืดกล้ามเนื้อซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมถ้าเกิดว่านักกีฬาที่เรียกตัวเข้ามาทั้งหมดนะครับแล้วมีต้นสังกัดที่ได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ final สโมสรก็สามารถที่จะเรียกนักกีฬาภายใต้ต้นสังกัดของตัวเองกลับไปร่วมฝึกซ้อมเพื่อเตรียมตัวลงทำการแข่งขันไทยแลนด์ลีกได้นะครับผมส่วนนักกีฬาที่กำลังซ้อมอยู่กับทางสมาคมในตอนนี้นะครับผมก็อย่างที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับว่าทางสมาคมมีแผนที่จะเรียกให้นักกีฬาเข้ามาฝึกซ้อมกันนะครับอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับแม้ว่าจะไม่มีโปรแกรมการแข่งขันที่จะยืนยันการันตีแบบ 100% ในปี 2020 นะฮะซึ่งนักกีฬาที่ไม่ได้เล่นในรอบ final นะครับของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกก็จะเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมกันตามแผนงานของทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยที่ได้มีการวางไว้นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับทางตึกวิทยาศาสตร์การกีฬาของการกีฬาแห่งประเทศไทยนั้นได้มีการปิดปรับปรุงซ่อมแซมนะครับทำให้สนามฝึกซ้อมที่เป็นสถานที่ประจำของวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนั้นไม่พร้อมนะครับดังนั้นนะครับทางสมาคมก็มีการวางแผนที่จะไปร่วมซ้อมกันที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสนามยิมหนึ่งนะฮะก็เป็นสนามที่ใช้ในการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการต่างๆของสมาคมที่ผ่านมาอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นนะครับผมในช่วงระยะเวลาไม่นานหลังจากนี้นะครับสมาคมก็จะมีการเรียกตัวนักกีฬาทั้งหมดนะครับที่ไม่ได้เล่นในรอบ final ของวอลเลย์บอลไทยลีกเข้ามาซ้อมร่วมกันนะครับเพื่อที่จะเตรียมร่างกายทำร่างกายตามแผนงานของสมาคมที่มีการแจ้งเอาไว้ในก่อนหน้านี้นะครับซึ่งอย่างที่เราได้เคยนำเสนอไปนะครับผมแม้ว่าในปีนี้นะครับโปรแกรมการแข่งขันของวอลเลย์บอลทีมชาติไทยอาจจะยังคลุมเครืออาจจะยังไม่ 100% ว่าจะมีรายการไหนแข่งขันได้หรือเปล่าแต่ว่าแผนงานของสมาคมก็ยังคงยืนยันนะครับว่าจะให้นักกีฬาเหล่านี้นะครับที่เป็นนักกีฬาบรรดาดาวรุ่งส่วนใหญ่ได้ฝึกซ้อมกันได้เตรียมร่างกายกันอย่างน้อยนะครับก็เพื่อที่จะเตรียมให้กับนักกีฬานะครับลงเล่นในไทยแลนด์ลีกฤดูกาลต่อๆไปนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับวงการวอลเลย์บอลที่จะได้เห็นกีฬาวอลเลย์บอลกลับมาลงสนามฝึกซ้อมแล้วนะครับส่วนเรื่องของการแข่งขันนะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าทางภาครัฐจะมีการปลดล็อกหรือว่าผ่อนปรนในระยะต่อๆไปในช่วงเวลาไหนนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปอ่านทุกข้อความเลยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ